เอ็กซเรย์สีกากี ช่วงนี้ 8 จังหวัดปลายด้ามขวานกำลังเผชิญมหาอุทกภัยหนักที่สุด โดยเฉพาะหาดใหญ่ สงขลา น้ำสูงกว่า 3 เมตร สร้างความเสียหายรุนแรง คาดยอดผู้เสียชีวิตจริงอาจหลายสิบราย ขณะที่การบริหารจัดการช่วยเหลือ สะท้อนภาวะล้มเหลวอย่างชัดเจน เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย ปัญหาจะตามมาเป็นพรวน ทั้งเศรษฐกิจตกต่ำ ความเดือดร้อนภาคเกษตรจากน้ำท่วมหลายภูมิภาค และภัยอาชญากรรมที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทั่วประเทศ เพราะประชาชนจำนวนมากต้องอพยพหารายได้ในเมืองใหญ่ บางรายอาจถูกความจนบีบบังคับจนก่ออาชญากรรม ขณะที่บ้านในพื้นที่ชนบทถูกทิ้งให้ผู้สูงอายุดูแล ทำให้ผู้สูงอายุถูกหลอกได้ง่าย โดยเฉพาะการขโมยเครื่องมือเกษตรที่เกิดเป็นวัฏจักรทุกปี ในห้วงสุญญากาศทางการเมือง หากมีการยุบสภาช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า ความหวังของประชาชนจึงต้องพึ่งพาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงองค์กรเดียวที่มีกำลังกระจายอยู่ทุกพื้นที่ ปีนี้การแต่งตั้งโยกย้ายระดับรองผู้บังคับการ สารวัตรเสร็จตามกรอบกฎหมาย พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงต้องใช้จังหวะนี้ ติวเข้มหัวหน้าโรงพัก และผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ให้ทำงานเพื่อประชาชนจริง ไม่มุ่งแสวงหาผลประโยชน์ เพราะตำแหน่งต่างๆในปีนี้ไร้การซื้อขายตามที่ผบ.ตร.ประกาศชัด การถอนทุนจึงไม่เกิดขึ้น ความท้าทายหลังน้ำลดยังมีทั้งภัยแล้ง เศรษฐกิจถดถอย การพนันออนไลน์ที่เข้าถึงง่าย ยาเสพติดที่รุนแรงขึ้น ซึ่งล้วนเป็นต้นตอของอาชญากรรม ที่ผ่านมาผบ.ตร.แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรับมือวิกฤต ทั้งการสร้างขวัญกำลังใจตำรวจ และการช่วยเหลือประชาชนเร็วทันเวลา เช่นการระดมตำรวจน้ำและตชด.ช่วยอุทกภัยใหญ่ในหาดใหญ่ ที่สำคัญคือการกู้ภาพลักษณ์ตำรวจที่เคยตกต่ำให้กลับมามีศรัทธาในสายตาประชาชน และเชื่อว่าก่อนเกษียณพลตำรวจเอกกิตรัตน์จะทิ้งผลงานโดดเด่น สมกับคำว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนตัวจริงเสียงจริง